น้องลำไยจะไปไหนครับ
น้องลำไยสารภีเจียงใหม่จะไปหาดใหญ่สงขลาเจ้า
น้องลำไยไปทำอะไรที่หาดใหญ่ครับ
สำนักงานเกษตรจังหวัดเจียงใหม่ กรมส่งเสริมการเกษตร เปิ้นฮื้อน้องลำไยไปจัดงาน ลำไยลำ ลำไยดี ลำไยอำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่เจ้า เพื่อประชาสัมพันธ์ส่งเสริมภาพลักษณ์สินค้า เพื่อเพิ่มมูลค่าและโอกาสทางการตลาดของสินค้าลำไยคุณภาพจังหวัดเชียงใหม่ โครงการสินค้าเกษตรและบริการมูลค่าสูง หนึ่งท้องถิ่น หนึ่งสินค้าเกษตรมูลค่าสูงเจ้า
น้องลำไยไปกับใครครับ
น้องลำไยไปกับท่านเจริญพิมพ์ขาน เกษตรจังหวัดเชียงใหม่ เกษตรอำเภอ และพี่ๆคนงามจากสำนักงานเกษตรอำเภอสารภี อีป้ออีแม่กลุ่มแปลงใหญ่ลำไยหมู่แปด ตำบลชมพู อำเภอสารภี จังหวัดเจียงใหม่ ผู้ให้กำเนิดน้องลำไยเจ้า และพี่น้องลำไยสด หนึ่ง ตัน กับแปรรูปอบแห้งเนื้อสีทอง ห้าร้อย กิโลกรัมเจ้า
น้องลำไยไปแล้วได้อะไรบ้างครับ
ได้ประชาสัมพันธ์ผลไม้ระหว่างภาคเหนือและภาคใต้ ลำไย ทุเรียน มังคุด ให้พี่น้องภาคใต้ได้รู้จักและเข้าถึงลำไยคุณภาพดีจากจังหวัดเชียงใหม่ ได้ช่องทางการตลาดลำไย รองรับความต้องการของผู้ซื้อและผู้ขาย กระตุ้นเศรษฐกิจ สร้างรายได้ให้กับเกษตรกรผู้ปลูกลำไย และกลุ่มเกษตรกรแปลงใหญ่ลำไยจังหวัดเชียงใหม่
การตอบรับการจัดงานลำไยลำ ลำไยดี ลำไยสารภี จังหวัดเชียงใหม่ เป็นอย่างไรบ้างครับ
คนใต้ นักท่องเที่ยว จีน มาเลเซีย เปิ้นชอบลำไยเจียงใหม่ขนาดเจ้า น้องลำไยขายดี มียอดสั่งจอง และจะมีข่าวดีได้โกอินเตอร์ไปต่างประเทศตวยเน้อเจ้า อีป้ออีแม่กลุ่มแปลงใหญ่ลำไยหมู่แปด ตำบลชมพู อำเภอสารภี จังหวัดเชียงใหม่ และเครือข่ายกลุ่มเกษตรกรแปลงใหญ่ลำไยจังหวัดเชียงใหม่ จะรวยแล้วนะเจ้า แค่นี้ก่อนนะเจ้า น้องลำไยต้องไปเตรียมต้น เตรียมผลคุณภาพดีไปโกอินเตอร์ก่อนนะเจ้า สวัสดีเจ้า ราคา